อาหารมีพลังมากกว่าที่คิด ส่งผลต่อสมองและร่างกายของทารกในครรภ์ได้ คนท้องต้องกินให้ครบ 10 อย่าง จะมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้ห้ามพลาด แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ ใครกดแล้วขอให้ท้องนี้แข็งแรงดี ลูกคลอดออกมาฉลาดแข็งแรงนะคะ มาค่ะคุณแม่ มาดู 10 สุดยอดอาหาร นอกจากช่วยให้ลูกในท้องฉลาด ยังช่วยลดอาการท้องผูก ลดอาการตะคริว Superfood ที่คนท้องห้ามพลาดจะมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อแรก บรอกโคลี เป็นสุดยอดผักที่เต็มไปด้วยวิตามินซี แคลเซียม ไฟเบอร์ และที่สำคัญยังมีโฟเลตช่วยในการพัฒนาร่างกายและสมองของทารกในครรภ์ แถมยังช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญในช่วงตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ เย็นนี้แกงส้มบรอกโคลีกุ้งกับข้าวสวยร้อนๆ คงฟินและได้รับสารอาหารครบจบในจานเดียวเลยล่ะค่ะ ข้อที่ 2 ถั่ว เช่น ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ อัลมอนด์ เป็นอาหารที่มีไฟเบอร์และโปรตีนสำคัญมากมาย แถมยังมีโฟเลต ธาตุเหล็ก แคลเซียม และสังกะสี แม่ท้องควรกินถั่วที่หลากหลายและสดใหม่นะคะ แอดมินแนะนำนมเมล็ดถั่วต่างๆ ดื่มสลับกับนมวัว จะช่วยบำรุงลูกในท้องได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ข้อที่ 3 กล้วยน้ำว้า ผลไม้สีเหลืองที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ทั้งยังเต็มไปด้วยโพแทสเซียม ช่วยลดอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยล้าในระหว่างวันของแม่ท้อง แถมยังช่วยบำรุงร่างกายของลูกในท้องได้ดีมากๆ แม่ท้องคนไหนกลัวลูกตัวเล็กเกิน กินกล้วยน้ำว้าวันละลูก รับรองคลอดออกมาจ้ำม่ำแน่นอนค่ะ ข้อที่ 4 ปลาแซลมอน เนื้อสีส้มเปล่งประกาย ใครๆก็ชอบใช่ไหมคะ แม่ท้องรู้ไหม นอกจากจะอร่อยแล้ว แซลมอนยังเต็มไปด้วยโอเมก้า 3 โปรตีน วิตามิน B ซึ่งดีต่อการพัฒนาระบบประสาท สมอง และสายตาของทารกในครรภ์ ท้องนี้ต้องห้ามพลาดแซลมอนนะคะ แต่แอดมินขอเตือนว่าแม่ท้องต้องกินแบบปรุงสุกเท่านั้นนะคะ
Okay.
ข้อ 5 อะโวคาโด แค่พูดชื่อแอดมินก็อยากกินแล้ว เพราะเจ้าอะโวคาโดเนี่ยรสชาติอร่อยมาก แถมยังมีกรดโฟลิก โพแทสเซียม วิตามินซี และ B6 ซึ่งช่วยในการพัฒนากล้ามเนื้อและสมองของทารกในครรภ์ได้เป็นอย่างดี มื้อเช้าลองแซนด์วิชอะโวคาโด หรืออะโวคาโดราดน้ำผึ้งสักลูก ก็อิ่มอร่อยสบายท้อง แถมได้ประโยชน์เต็มๆเลยค่ะ ข้อที่ 6 ไข่ ใครจะคิดว่าเจ้าไข่ฟองเล็กๆ จะมีประโยชน์มากมาย ในไข่มีโคลีนที่ช่วยในการพัฒนาสมองของลูกในท้อง แถมยังมีโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุมากมาย อยากให้ลูกในท้องจ้ำม่ำน่ากอด ไข่วันละ2ฟอง รับรองคลอดออกมา ตัวกลมน่ากอดแน่นอนค่ะ คอนเฟิร์ม ข้อ 7 ธัญพืชโฮลเกรน ถือว่าเป็นอาหารหลักที่เราได้กินกันทุกวันอยู่แล้ว อย่างเช่น ข้าว ข้าวโพด งา ลูกเดือย อาหารที่แอดมินบอกไปมีกรดโฟลิก ธาตุเหล็ก และไฟเบอร์สูง ซึ่งช่วยลดอาการท้องผูกสำหรับแม่ท้องได้ดีมากๆ แอดมินแนะนำทานข้าวที่ไม่ขัดสีจะได้ประโยชน์มากกว่าข้าวขาวนะคะ มากันที่ข้อ 8 เบอร์รี่ ผลไม้หลากสี รสเปรี้ยวอมหวาน เต็มไปด้วยโพแทสเซียม โฟเลต วิตามินซี และไฟเบอร์ ช่วยป้องกันอาการเหงือกบวม เลือดออกตามไรฟันที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างตั้งครรภ์ แถมยังช่วยบำรุงร่างกายและสมองของลูกในท้องได้เป็นอย่างดี อยากให้ลูกเกิดมาผิวพรรณดี ต้องหมั่นทานเบอร์รี่นะคะ ข้อที่ 9 โยเกิร์ต เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม มีแคลเซียม โปรตีน โฟลิก ช่วยเพิ่มแคลเซียมให้แม่ท้องและลูกในท้องได้เป็นอย่างดี ก่อนนอนกินโยเกิร์ตกับคอร์นเฟลกสักถ้วย ก็อิ่มสบายท้องแถมไม่อ้วนด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายข้อ 10 ส้ม น้ำนางเอกแก้วเล็กๆนี้เต็มไปด้วยวิตามินซี ไฟเบอร์ โพแทสเซียม และมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 90% ซึ่งช่วยทำให้แม่ท้องรู้สึกสดชื่นเหมือนยืนบนยอดเขา แถมยังช่วยให้ขับถ่ายและยังบำรุงผิวพรรณของลูกในท้องได้ดีมากๆเลยค่ะ คนท้องจะต้องกินอาหารที่สด สะอาด และทานแต่พอดีเพื่อให้ลูกในท้องได้รับสารอาหารที่ดี นอกจากนี้แม่ท้องควรกินให้หลากหลาย เช่น ดื่มนมวัวสลับกับนมถั่วเหลืองหรือนมแพะ กินกล้วยสลับกับมะละกอ หรืออาหารจานเดียวที่ชอบกินบ่อยๆ ก็ควรเปลี่ยนเมนูบ้าง เพื่อได้รับสารอาหารหลากหลายและลดความเสี่ยงที่เกิดอาการแพ้ต่างๆนั่นเองค่ะ สำหรับแม่ท้องคนไหนที่มีลิสต์อาหารประโยชน์เยอะ ทานแล้วดีอย่าลืมคอมเมนต์บอกเล่าพูดคุยกับแม่ท้องท่านอื่นบ้างนะคะ เพราะเราคือครอบครัวคนท้องที่ใหญ่ที่สุด ดูแลอาหารการกินทำให้ชินเป็นประจำ อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลาง และกดปุ่มกระดิ่ง รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย
สนใจติดต่อโฆษณาตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ